ใช่ละ เป็นวันพฤหัสบดี จ้าพี่น้อง ยายก็เลยมาไลฟ์สด ตอนไลฟ์อยู่มีคลิปอันนี้อยู่พี่น้องเป็นยังไงเนาะพี่น้องยากเกี่ยวเข่ากันบ่ทั้งบ้านยายก็ยากยากพี่น้องเมื่อคืนนี้ยายก็ไปหกแล้วเนาะจ้ะ วันโชคดี สี่โมงเย็น สิได้ วีดวิวกันละล่ะพี่น้อง กันผู้ใดโชคดี ได้ตัวใดแน่นอผู้ใดก็ได้ สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ ยายบ่ได้ไลฟ์สดโดนแล้วจ้าพี่น้อง จ้าผู้ใดผ่านมาก็เข้ามาทักทายยายได้เด้อจ้าเด้อ ให้กำลังใจกันแน่ ไล่อยู่ในมุ้งพี่น้องมึงแน่เป็นตะเล็ดตุนศาสตร์ข่อยบ่ เทิงเอาหลานเทิงไล่อยู่ในมุ้ง ไผละ มาบ้าน บ่คืออยู่กรุงเทพยามคืนบ่มีเวลาเลยพี่น้องต้องพาหลานนอน อยู่กรุงเทพ อันนี้เขาต้องเอาหลานยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ก็เลยบ่ค่อยอัน ได้ไลฟ์สดกรุงเทพนั่นกำลังมีเพื่อนชาวเลี้ยวชาวหยังเขามาทักทายยายหลายอยู่พี่น้อง บัดนี้บ้านเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าก็เลี้ยงหลานเป็นยังไงทางอื่นเขาเจ้าหนาวกันละบ่น้อทางบ้านยายหนาวเริ่มจะหนาวแล้วพี่น้องอากาศ การทำงาน สวัสดีเด้อจ้า เหลืออยู่ช่องหนึ่งพี่น้อง ยายก็เลยมาขอไลฟ์สด ขันย่ำกลางคืนมาอยู่บ้านแล้วพี่น้องบุกยังสิดันเฮา มาอยู่บ้านนี่ก็มีแต่คลิปเลี้ยงหลานกินข้าวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำซักเสื้อซักผ้า โดนๆยังสิได้ออกไปทงพี่น้องพี่น้องเอ้ย ก็เลยขอไลฟ์สดจักหน่อยก่อนก่อนหลานสินอนเนาะจ้ะ ไออันนี้เขาต้องเอาหลานยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ก็เลยบ่ค่อยอัน ได้ไลฟ์สด พี่น้องเอ้ย ก็เลยขอไลฟ์สดจักหน่อยก่อนก่อนหลานสินอนเนาะจ้ะ มีคลิปอันนี้อยู่พี่น้องเป็นยังไงเนาะพี่น้องยากเกี่ยวเข่ากันบ่ทั้งบ้านยายก็ยากยากพี่น้องเมื่อคืนนี้ยายก็ไปได้เด้อติดแดงคือของยายบ่ ยายติดแดงสามช่องแล้วเด้พี่น้องเป็นยังไงเป็นตะไปต่อหรือจะถอยเนาะ ก็ว่าโอ้เป็นยังไงดอกพี่น้อง ก็อยาก มันติดแดงสามช่องแล้วก็ มาอยู่บ้าน เฮา การ เพิ่งไลฟ์ครั้งแรก อยู่แต่บ้านเลี้ยงหลาน ไปอยู่กรุงเทพก็มีเวลาจักหน่อยเวลาพ่อแม่เขากลับมาจากทำงาน นั่นตอนเย็นๆก็ได้ไลฟ์ยายก็เลยมา มาไลฟ์สดเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเอาหลานนอนก็อยู่ อยู่ในมุ้งจ้าจ้า สวัสดีจ้า ใช่ละเดือนนี้เนาะจ้ะคันไผเห็นก็เข้ามาทักทายถามกันมาขอไลฟ์สดจักสามสิบนาทีก่อนเด้อพี่น้อง อันของยายขึ้นแดงเบิดพี่น้อง ขึ้นแดงสามสวัสดีเด้อจ้าทุกคน อากาศดีดีพี่น้องบ้านนอก ตอนนี้ลุกกำลังล่มตึงๆ เริ่มดี เริ่มจะหนาวแล้ว สีเย็นๆแล้วพี่น้อง เมื่อคืนไปเก็บยางกับอากาศเป็นวันพฤหัสบดีจ้าพี่น้อง ยายก็เลยมาไลฟ์สด ตอนไลฟ์อยู่อากาศดีดีพี่น้อง ตอนกลางคืนกับบ่หนาวคักพอดีเฮ็ดเวียกไปเหงื่อออก เป็นยังไงกันแน่นอตอนสี่โมงเย็นยายก็ยังบ่ทันได้ซื้อดอกพี่น้องบ่มีตัวเลยจักจะซื้อตัวใดหวยก็ได้ อยู่แต่บ้านเลี้ยงหลาน ไปอยู่กรุงเทพก็มีเวลาจักหน่อยเวลาพ่อแม่เขากลับมาจากทำงาน นั่นตอนเย็นๆก็ได้ละจ้าพี่น้อง สวัสดีเด้อจ้า สวัสดีวันพฤหัสทุกๆคนเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดอันเห็นยายไลฟ์สดกับยายก็เลยมา มาไลฟ์สดเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเอาหลานนอนก็อยู่ อยู่ในมุ้งยากอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามันก็ยากทุกคนแหละเนาะพี่น้อง แต่ละคนก็อาชีพของไผของมันเนาะจ้ะ สวัสดีไลฟ์จักหน่อยก็เอาดอกพี่น้อง ขอแต่ว่าในไลฟ์สดจะเอาหลานนอนได้เด้อติดแดงคือของยายบอยายติดแดงสามช่องแล้วเด้พี่น้อง เป็นจังไดเป็นตะไปต่อหรือจะถอยเนาะก็ว่า โอ้เป็นจังไดดอกพี่น้องก็อยากมันติดแดงสามช่องแล้วก็เหลืออยู่ช่องหนึ่งพี่น้องยายก็เลยมาขอไลฟ์สดขันย่ำกลางคืนมาอยู่บ้านแล้วพี่น้องบ่คือตอนสี่โมงเย็นยายก็ยังบ่ทันได้ซื้อดอกพี่น้องบ่มีตัวเลยจักจะซื้อตัวใดหวยก็ได้กินนมอยู่พี่น้อง ก็เลยขอไลฟ์สดจักสามสิบนาทีก็ยังดีเนาะจ้ะ สวัสดีเด้อจ้ามื้อนี้เป็นวันวันดี วันดียังวันดีวันหวยออกแล้วก็ ต้องพาหลานนอนเนาะพี่น้องอยู่ โอ้ยผู้เฒ่าเลี้ยงหลานว่าง่ายกับบ่ง่ายว่ายากก็เขียวขึ้นเขียวขึ้นทั้งสี่ซ่องอยู่ มาอยู่บ้านจักสิหาคลิปหยังลงให้พี่น้องเบิ่ง เอ ไอ เพิ่น เก็บขี้ยางนำพ่อใหญ่ ช่วยกัน เพราะว่าเขาเอายางเขาล้านเนาะมาขอไลฟ์สดจักสามสิบนาทีก่อนเด้อพี่น้อง อันของยายขึ้นแดงเบิดพี่น้องขึ้นแดงสามยายก็เลยมา มาไลฟ์สดเนาะพี่น้องอันนี้ก็สิเอาหลานนอนก็อยู่ อยู่ในมุ้งไอ อันนี้เขาต้องเอาหลานยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ก็เลยบ่ค่อยอัน ได้ไลฟ์สดมาวันที่แปด ได้หลายมือเติบแล้ว สิเป็นอาทิตย์กว่าแล้ว มื้อนี้ก็น่าจะวันที่สิบนี่มีเวลาอยู่เพราะว่า ตกยามมื้อแลงมาเขาก็เขานอนกับพ่อกับแม่เขาเนาะ วันนี้ยายก็เลยหลายคนเนาะจ้ะ ยายก็ทำงานแล้วมื้อนี้ไปเก็บยางตอนตีสองกับคุณตา กลับมา สี่โมงกว่าๆสี่โมงครึ่งแล้วล่ะพี่น้อง อยู่กับหลานหน่อยสองคนมาขอไลฟ์สดก่อน เก็บเวลานำเพิ่นจักหน่อยพี่น้องติดแดงสามช่องแล้วพี่น้องของยาย ไปอยู่กรุงเทพ อันจ้ะพี่น้อง สวัสดีเด้อจ้าสวัสดีวันพฤหัสทุกๆคนเด้อจ้าเด้อผู้ใดอันเห็นยายไลฟ์สดกับ ยามกลางเว้น มาขอไลฟ์สดก่อนสักสามสามสิบนาทีก็ยังดีเนาะ อันนี้เนาะพี่น้อง ยายก็ อยากไล่อยู่ดอกพี่น้องตอนกลางคืนทุ่มหนึ่งก็ฆ่าหลานติดหลานพี่น้องเอ้ย ก็เลยขอไลฟ์สดจักหน่อยก่อนก่อนหลานสินอนเนาะจ้ะ กินนมอยู่พี่น้อง ก็เลยขอไลฟ์สดจัก สามสิบนาทีก็ยังดีเนาะจ้ะ เดือนนี้เนาะจ้ะ คันไผเห็นก็เข้ามาทักทายถามกันสดนี่ละพี่น้อง สวัสดีเด้อค่ะสวัสดีตอนสี่สี่โมงครึ่งกว่าๆหกแล้วเนาะจ้ะ วันโชคดี สี่โมงเย็น สิได้ วีดวิวกันละล่ะจ้า ผู้ใดผ่านมาก็เข้ามาทักทายยายได้เด้อจ้าเด้อ ให้กำลังใจกันแน่ เริ่มดีเริ่มจะหนาวแล้ว สีเย็นๆแล้วพี่น้อง เมื่อคืนไปเก็บยางก็อากาศยากอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามันก็ยากทุกคนแหละเนาะพี่น้อง แต่ละคนก็อาชีพของไผของมันเนาะจ้ะ หลายคนเนาะจ้ะ ยายก็ทำงานแล้วมื้อนี้ ไปเก็บยางตอนตีสองกับคุณตา กลับมานี่มีเวลาอยู่ เพราะว่าตกยามมื้อแลงมาเขาก็เข้านอนกับพ่อกับแม่เขาเนาะ วันนี้ยายก็เลยสดนี่ละพี่น้อง สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีตอนสี่สี่โมงครึ่งกว่าๆ น้ำทองไฮ่ทองนา เขาเขาเจ้างามคือหยังนี่ ยายก็บ่ทันได้ออกไปฮอดทงอยู่พี่น้องแต่พัดมากรุงเทพ สวัสดีเด้อจ้า มื้อนี้เป็นวันวันดี วันดียังวันดีวันหวยออกแล้วก็ยากอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามันก็ยากทุกคนแหละเนาะพี่น้องแต่